เมื่อบี้เดอะสกาแวะมากินบุฟเฟ่ที่ไฮโซซูชิ ความสนุกก็เกิดขึ้นสิครับ เขามาทานเขาก็ขออัดรายการไปด้วย ก็ถือว่าสนุกสนาน บี้เดอะสกานี่ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์แรกๆของเมืองไทยที่ดังมากนะครับ ยอดติดตามเขาน่าจะ 14 ล้านเลย ถือว่าเยอะเยอะเยอะมากๆนะครับ ฉะนั้นเวลาเขาไปกินอาหารหรือไปอัดคลิปที่ไหนนี้กระแสก็จะแรง ทางร้านไฮโซซูชิ อารุยซูชิก็ต้องขอบคุณทางรายการของน้องบี้เขาที่กรุณามาทานที่ไฮโซซูชินะครับ แล้วก็อัดรายการไปลงใน YouTube ด้วย เดี๋ยวยังไงมีคลิป YouTube ซาโจก็จะเอามาลงให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็เป็นกระแสตอบรับในโซเชียลมีเดียนะครับ ทางเขาเห็นเขาก็ขอมาอัดมาถ่ายนะครับ จริงๆน้องเขามาอัดรายการกับทางร้านนี่เขาต้องจ่ายตังค์ให้เราด้วยนะครับ แต่ด้วยตัวซาโจเองบอกไม่ต้องจ่าย ไม่คิดตังค์นะครับ อันนี้คือน้องเขาจะจ่าย แต่ผมไม่ให้จ่าย เพราะว่าต่างคนเขาก็มาอัดคลิปของเราก็ไปลงให้ เขาก็จะได้ยอดวิว ส่วนทางร้านก็จะได้คนติดตามคนเห็นนะครับ win-win กันทุกฝ่ายนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจบุฟเฟ่ต์1,070 บาทเน็ตก็ลองแวะมาทานนะครับ ไม่มีอูนิกับตับห่านนะครับ อันนี้ซาโจ special ให้สำหรับน้องเขามากินกันหลายคนนะครับ แล้วก็อัดคลิป 2 ช่องเลย ขอบคุณมาก ๆ ครับ ทางร้านไฮโซอารีก็ต้องขอบคุณทางบี้สกา ซึ่งเขาดังมาก ๆ อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับ ความสำเร็จของยูทูบเบอร์คนไทยคนหนึ่ง ผมก็เคยดูของเขาอยู่ ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณลูกค้ามาก ๆ